ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องเลาะมายามตุ่มครับ มาฮอดนี่บ่าวไก่ก็ลงไปยามก่อนครับพี่น้องผม ลงไปยามก่อนว่ามันเป็นทางผ่าน ก็พอมีตัวอยู่ครับ มีสามสี่ตัวพี่น้องผม น้ำก็กำลังจะลดตัว ว่าหั้นมันขึ้น บ่าวไก่ใส่แล้วมันบ่ถืกพี่น้องผม บาดนี้มันลด บ่าวไก่ก็เลยมาใส่ลองเบิ่งครับ ก็พอดีขี่เรือข้ามมาครับ ขี่เรือข้ามมา รถจอดไว้ฝั่งพุ้นครับ ขี่เรือข้ามมาก็มายามอยู่ตำแหน่งหั้นครับ บ่าวไก่ใส่ไว้ใต้อุ้มพี่น้องผม มายามครับ พอมีตัวอยู่ครับ เดี๋ยวถ้ารับชมเบิ่งครับผม มีตัวอยู่ครับ แต่ว่าบ่หลาย นี่ครับพี่น้อง บ่าวไก่มาใส่ยามๆ ลองเบิ่งครับ ก็มีอยู่ครับ ปลาคุยลามตัวหนึ่ง ปลาขะแยงสี่ตัว เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาไปเบิ่งอีก ยังอยู่จักหลัง ยังอยู่สามหลังครับ หลังยาวที่เฮ็ดใหม่บ่ได้เอาใส่พี่น้อง ผมบ่ได้เอามาใส่ เอาขึ้นเมือไว้แต่มื้อพุ้น มันหอยตัวที่ออกเลย อันนี้ครับ ตัวนี้ก็ตัวงามเลยครับพี่น้องผม ปลาขะแยงใหม่หน่อย เหยื่อเบิดก่อนบ่จ๊ะ พอดีตำรอบจนปากแดงจ้อยไว้ ไปครับ ไปติดตามอีกวันนะ ถ้ารับชมนำบ่าวไก่ครับ ย่างลัดป่าลัดดงมาอีกตำแหน่งครับ เป็นลำเซ ลงไปลุ้นกันครับ จะมีตัวบ่ เอาไก่ใส่ในหลืบพี่น้องผม หมุนมาใส่หกๆ พี่ครับ น้ำ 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 เหยียบน้ำพี่น้อง นี่ครับ เอาไก่ใส่อยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะโดนบ่ ถ้าติดตามรับชมเบิ่งครับ มิดจีดีพี่น้อง บ่มีวี่แววเลย สามสี่ตัวครับ ตอนมันกำลังแหละ นี่ปลาขาวก็มาแกม ครับพี่น้องผม ถืกบ่หลายครับ ก็พอมีตัวอยู่ครับ ก็สิพอแล้วเช้าบ่จักพี่น้องผมมื้อนี้ <laughs> ไปถ้าติดตามอยู่ข้างบนครับ ได้เพิ่มมาอีกบ่หลายตัวพี่น้อง ทางบ้านบ่าวไก่กับปลาก็บ่ค่อยหลายหรอกครับพี่น้อง พอได้หาอยากหากิน ให้หลายบ่แม่นบ่มีครับ อุ้ย ว่าสิเทใส่ถุงโดนบ่แม่น เอาบ่ครับ ไม่ยังไง ขี้ดิน ปลาคุยรามตัวเดียว แกมหมู ห้อยห้อยห้อย ไปไส ลืมกันไป หลังละเล็กละน้อยครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ ลงไปเบิ่งกันอีกครับ จักตำแหน่ง หลังนี้ก็มิดจีดีพี่น้องผม บ่สูน ตุ่มเลย บ่ตอกตอกแตกแตก มิดดีครับ คันมีปลาน่าสิตอมนำตุ่มนำหยังแหน่อยู่ อันนี้มิดเลยครับ ปลาบ่เข้าครับ นี่บ่หลายพี่น้องผม หลังละสี่ห้าตัวคือเก่าพี่น้อง ปลาบ่เข้าตุ่ม หลังละสี่ห้าตัวคือเก่าครับ เข้าบ่หลายตัว เป็นแนวใดบุนี่ ปลาบ่ค่อยเข้าตุ่มครับมื้อนี้ เป็นหยังบุนี่ เหยื่อบ่ดีบ่ ไก่บ่สมบูรณ์บ่ ไก่ห่างไว้จ้ะพี่น้องผม เข้าหลังละสี่ห้าตัว บ่ค่อยก็เข้า เอา สิเต้นไปใส่ละ กินปลาขะแยงไหมครับ หลังละสี่ห้าตัวมื้อนี้ บ่ลื่นกัน เอาหอยก่อน เฮ็ดเหยื่อเบ็ด ยังสองตัว ยังหลังดำครับ ยังรอบพลาสติกหลังดำ ถ้าไปลุ้นกันครับ หลังมันเคยถือ ถืออีกบ่ รอบก่อนนี่ก็บ่แม่นว่าบ่เคยถือ ก็ถือคือกันอยู่ครับ หลังละครึ่งกิโล หลังละอันนี้ก็เคยได้ เคยถืออยู่ ฮะ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ ว่าสิมีอีกบ่ ครับ มาฮอดตำแหน่งนี่ล่ะ บ่าวไก่เอาขวดน้ำใส่ไว้นำครับ แต่ว่าเห็นปลาซิวอยู่ในหั้นตายหลายบ่รู้พี่น้องผม มันเป็นหยังจั่งตายบุนี่ แต่เก่าบ่ตายเด้ครับ ขาดอากาศ ขาดออกซิเจนบ่ แต่ว่าอยู่ในตุ่มพลาสติกกันเห็นติ่งอยู่ครับพี่น้องผม แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าสิมีหน่อยตัวหรือหลายตัว เอ้า เดี๋ยวบ่าวไก่สิพาลงไปลุ้นก่อนครับ ถอดส่งถอดเสื้อลงก่อนพี่น้องหม่องนี้ ส่งเสื้อเปียกวิทยุ ไปลุ้นกันเบิ่งครับ ตอมตัวเดียวบ่จัก ก็ตีงได้ตัวเดียวบ่จักพี่น้องมองๆอยู่นี่ เห็นตอมนี่ครับ มาลุ้นตัวนี้ก่อนครับ ปลาซิวครับ เดี๋ยวปล่อยให้น้ำเบิดซะก่อนพี่น้อง จั่งหาติดตามเบิ่ง น้ำไหลออกเบิดก่อนครับ ปลาตัวเดียวบ่จักพี่น้องผม บ่มีคือเก่าล่ะพี่น้อง ถืกบ่หลายครับ ถืกบ่หลายครับ 10 ตัวนะคือ ถืกจัก 10 ตัวนะพี่น้อง ปลาบ่ค่อยเข้าอีหลีอยู่หมู่ เข้าบ่หลายครับ ผลประกอบการบ่ค่อยดีปานใดวันนี้ พอได้ตื่มกัน เดี๋ยวเอาอันนี้ใส่ให้เบิ่ง ปลาซิวก็ได้หมกหนึ่ง ยังอยู่นี่หลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวเก็บบ่หมดนี่ก่อน กิ่งไปใส่ล่ะ ถ้าสิบ่เห็นหมดนี่ เก็บออกก่อนครับพี่น้อง หาง ปลาซิวก็ได้เนี่ย ได้หมกหนึ่งครับปลาซิวก็ได้ เก็บไปเติมมันกัน เว้ย ลงบ่ออกบาดนี่ ตัวเดียว ก็เงียงดีครับ เสียตีเอา ตีแห้งไรตุ่มกับที่เพ่ถิ่ม โอ้ย เบิด รายได้บ่ไกลมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่รังนี่คือของหมู่ เดี๋ยวยังทาลุ้นปลาซิวเบิ่งเดี๋ยวบ่ไกลสิเทใส่ถุงผักเอง กับรายได้ รายได้พี่น้องผมได้จึกหนึ่ง ใส่ก็บ่ มาใส่ครับ ว่าได้กินเช้าพอแล้วเช้า มาเบิ่ง ปลาซิวบ่าวไก่ นี่เบิด โอ้โหสิไปใส่ละขวด นี่ครับ ปลาซิวก็ได้มกหนึ่งพี่น้องผม ไข่อยู่เลยครับ <laughs> ถ้าอยากให้กินพี่น้องผม ได้แล้วไปเชียงไว้ก่อน สองอันไปไว้ ครับได้มือนี่ ปลาซิว ปลาซิวคอขวดพี่น้องผม นี่ครับ ปลาซิวเข้าขวด พอได้หมกครับ ปลาซิวก็ได้ พอได้หมก พอได้หมก ได้หมกหนึ่งพอดีพี่น้องผม ใส่หลังเดียว นี่ก็ปลาขะแยงครับ มื้อได้มื้อบ่พี่น้องผม ปลาขะแยงก็ตัวงามอยู่ครับพี่น้องผม ตัวงาม ตัวอ้วนก็มี ก็พอได้อยู่ครับ พอได้กิน พอแล้วเช้า ครับผม บ่าวไก่กับพาพี่น้องยามตุ้มครับ หลังถืกหลังมอพี่น้องผม สรุปรายได้ก็คือว่า หลังละสี่ห้าตัว หลังละอันนี้ตัวครับ ม่วนรอบต่ำก็มาได้อยู่รอบพลาสติกสีดำครับ กับ 10 กว่าตัวพี่น้องผม ก็พอแล้วเช้าครับ มื้อได้มื้อบ่พี่น้องผม ลางมื้อก็เข้า ลางมื้อก็บ่เข้า ลางมื้อก็ถืก ลางมื้อก็บ่ถืก แล้วแต่มื้อ บ่แม่นว่าสิได้คู่มื้อครับพี่น้องผม หาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่เอื้ออายชายหญิงสู่คู่สู่คนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะครับ ลางคลิปก็ได้ ลางคลิปก็บ่ได้ ลางคลิปก็แกงแค้นทางเปื้อนเมือคือกันครับพี่น้องผม <laughs> ลางมื้อก็บ่มีฮอดแนวสิกิน สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่กราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอื้ออายชายหญิงสู่คู่สู่คนครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นแรงเชียร์แรงใจให้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะครับ สุดท้ายนี้บ่าวไก่ก็ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำๆรวยๆ สู่คู่สู่คน ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ฝากคลิปต่อๆไปของบ่าวไก่นำเด้อครับพี่น้อง อย่าทันพ้อถิ่มพ้อปาบ่าวไก่เด้อครับผม ถ้าติดตามรับชมครับผม